ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นสามรัฐ คืนนี้วิ่งรูดแปด เจาะแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เม็ดเดียว แปดหนึ่ง ชุดสามตัว หกแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง และ สามแปดเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ